เอาจริงแล้วต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นของเจฟเนี่ยคือถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนเลยเนาะคือย้อนไปเมื่อก่อนเนี่ยเจฟเนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่อายุ18เลยคือตอนนั้นก็เป็นช่วงโควิดแต่คือต้องบอกก่อนเลยว่าคือก่อนที่เจฟมาเทรดเนี่ยคือเจฟเนี่ยก็ไปถ่ายรูปมาก่อนเนาะก็คือเป็นรับจ็อบเนี่ยก็คือเป็นฟรีแลนซ์ก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เจฟเนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบก็ยังเรียนอยู่แล้วอยากหาเงินเนี่ยเพราะไม่อยากที่จะขอเงินที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยอะลองไปรับงานพวกถ่ายภาพก็เอาจริงถ่ายภาพเนี่ยคือวันหนึ่งก็ได้เยอะนะก็ได้แบบงานหนึ่งก็คือได้ไปประมาณ 2-3 พันเลย แล้วคือพอเกิดช่วงโควิด-19 เนี่ยก็ทำให้เจฟเนี่ยไม่ได้มีงานที่มันเยอะเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยก็เลย ลองเห็นว่าลองมาหันมาเปิดบัญชีมาเทรดดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเจฟเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นมาจากที่ว่ามาเทรดทองคำนะแต่ว่าเจฟเนี่ยไปเทรดตัวของคริปโตก่อนอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยที่เจฟเนี่ยเริ่มต้นเทรดได้ คือเอาจริงเทคนิคของเจฟเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบมีเยอะมากมายนะแบบคือเจฟเนี่ยก็คือเจฟก็ได้ไปแบบโรงเรียนนะก็ดูพวกแบบโครงสร้างตลาดอะไรพวกนี้ก็คือเอาง่ายๆคือใช้เทคนิคโดยทั่วไปเลยแต่เจฟก็ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคที่แบบหลายคนเนี่ยเรียนมาแล้วกันเทคนิคที่แบบหลายคนเรียนมาเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ชนะแบบ 100% เนาะแต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์แนวโน้มในเรื่องของตลาดได้และเราเนี่ยจะสามารถที่จะหาจุดเข้าได้อย่างที่มันได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่มีความรู้เท่านั้นเองก็ต้องบอกเลยว่า คือการเทรดมันเป็น zero sum game เนาะคือพอเป็น zero sum game แน่นอนว่ามันมีฝั่งคนที่ได้แล้วก็มีฝั่งคนที่เสียซึ่งคนที่ได้เนี่ยแน่นอนก็คือเป็นคนที่มีความรู้มากระดับหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่แบบเสียเงินจากตลาดเนี่ยก็อาจจะลองไปศึกษาดูก่อนครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าการจัดการความเสี่ยงของเจฟเนี่ยคืออย่างที่รู้กันเนาะก็คือหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นก็คือมา overtrade เนี่ยคือเจฟก็เคยเป็นคนหนึ่งกันที่เจฟเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ทุนน้อยเป็นคนที่ทุนต่ำแต่ว่าก็คืออาศัยจากการที่ว่าเราเนี่ย overtrade เนี่ยแต่คือการที่เราเนี่ย overtrade ไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเสียเงินทุนที่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากสักเท่าไหร่แต่ว่าเจฟเนี่ยก็จะวางแผนโดยการใช้ risk per trade แทนนะก็คือใช้แค่แบบเงินทุนแค่ครั้งละ 5% อย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดว่าเราได้วาง risk reward ไปเนี่ย1 ต่อ 2เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสี่ยง 5% เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสีย 5% แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ยคือเราได้ 10% เลยอันนี้คือวิธีที่เจฟเนี่ยคำนวณเรื่องของความเสี่ยงในแต่ละวันเลยคือ1วันเนี่ยเจฟก็จะเทรดแค่ประมาณแค่ 1-2 ครั้งเองเพราะเจฟก็ไม่ได้แบบเข้าเยอะเข้าแบบทุกครั้งที่แบบต้องเปิดหน้าจอเนี่ยคือเจฟจะมีแผนที่มันชัดเจนเลยคือเข้าตรงจุดนี้ราคานี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าตกรถก็ต้องยอมไปก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ครับก็ประมาณนี้เลยกับวิธีการที่เจฟเนี่ยจัดการความเสี่ยงในแต่ละวัน แน่นอนนะว่าทุกคนเนี่ยมักมีความผิดพลาดเสมอ คือเจฟเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เริ่มต้นเทรดอะและมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็คือเจฟเนี่ยมันเคย อันนี้คือขอเล่าให้ฟังเลยกัน คือเล่าให้ฟังเลยคือมีคืนนึงกันที่เจฟเนี่ยเทรดเนี่ยคืออย่างที่เล่าไปเนาะคือเมื่อก่อนเจฟก็เป็นคนเหมือนกันที่ทุนน่ะน้อย ก็คือเจฟจะฝากเงินเข้าพอร์ตเนี่ยจะต่อครั้งเนี่ยแค่30เหรียญเอง แล้วเจฟก็เทรดแบบ overtrade แต่รู้ไหมทุกครั้งที่เจฟเสียเนี่ยคือคืนนั้นเนี่ยคือเจฟ เสียใช่ไหมพอเสียก็ทำไงรู้ไหมคือเจฟก็เอาเงินทุนที่เจฟมีเนี่ยในบัญชีไปเติมเพิ่มไปเติมเพิ่มเนี่ยคือเจฟ เทรดแล้วก็เสียแล้วเจฟก็เติมเพิ่มไปเนี่ยคือทำให้คืนนั้นเนี่ยเจฟเนี่ยเสียเงินจากที่ว่าคือควรที่จะเสียประมาณหลักพันอะคือทำให้เจฟเนี่ยเสียเงินไปประมาณหลักหมื่นบาทเลยถ้าเกิดว่านับกันจริงๆเนี่ยคือประมาณสัก3 ถึง 40,000 บาทเลยเอาง่ายๆคือ อันนั้นก็เป็นข้อผิดพลาดในการที่เจฟเนี่ยไม่กล้าที่จะ overtrade แล้วก็ไม่กล้าที่จะเติมเพิ่มอะไรอย่างนี้ครับอันนี้คือข้อผิดพลาดที่เจฟเนี่ยเจอมากับตัว Indicator ที่เจฟชอบใช้เหรอเอาจริงเจฟใช้แค่ตัวเดียวนะคือเอาจริงเมื่อก่อนเนี่ยเจฟก็เป็นคนเหมือนกันที่ลอง Indicator คือเยอะมากคือเรียนมาเยอะมากคือ take course มาเยอะมากแต่เจฟเนี่ยไปจบเครื่องมือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเองก็คือตัวของเครื่องมือ Gold Hunter คือเจฟเนี่ยก็จะรู้ว่า เจฟเนี่ยชอบเทรดทองเนาะแต่เจฟก็จะหาเครื่องมือที่มันตอบโจทย์เจฟเลยเจฟ1ชอบเทรดทอง2เจฟเป็น day trade ชอบเก็บกำไรในวันส่วนตัวเจฟเนี่ยก็ไปลองลงทุนกับตัวของเครื่องมือดูก็คือเครื่องมือตัวของเครื่องมือ Gold Hunter คือ Gold Hunter เนี่ยเดี๋ยวเจฟขอเปิดให้ดู คือตัวของเครื่องมือเนี่ยคือมันมีสัญญาณให้เราเนี่ยได้เรียนเนาะคือเอาง่ายคือวันหนึ่งเนี่ย เจฟเทรดแค่วันละ 1-2 ครั้งถ้าเกิดใน time frame ใหญ่เนี่ยใน time frame M30 เนี่ยคืออย่างน้อยน่ะเราเก็บมันก็เก็บ 1,000 ถึง 2,000 จุดแล้วซึ่งมันก็มีบอกจุดเข้าให้เราเนี่ยได้เห็นเลยนี่ อันนี้คือบอกจุดเข้าให้เราเนี่ยได้เห็นเลยนะ มันก็มีทั้งจุดเข้า buy จุดเข้า sell เนี่ยคือก็ต้องบอกตรงๆว่าเคยเป็นไหมแบบว่าเราเนี่ยเรียนมาเยอะเลยแต่ว่าเราเนี่ยยังเทรดขาดทุนอยู่ซึ่งแน่นอนว่า มันไม่เกี่ยวที่ว่าเราไม่มีความรู้นะมันเกี่ยวที่ว่าเราเนี่ย ไม่มี setup trade ที่มันชัดเจนและไม่มีจุดเข้าที่มันชัดเจนผมก็เลยใช้ตัวของเครื่องมือเนี่ยมาคอยแก้ปัญหาที่ว่าเจฟเนี่ยมีจุดเข้าที่มันไม่ชัดเจนคือเจฟเป็นคนหนึ่งที่เรียนมาเยอะมากแต่ว่าเจฟเนี่ยแก้ปัญหาโดยที่ว่าเจฟอะลองลงทุนกับตัวของเครื่องมือดู ถ้าคำแนะนำสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยเอาจริงๆเนาะคือหลายคนน่ะคือเข้ามาเทรดเยอะมากคือเจฟแบบว่าเลื่อน TikTok เลื่อน IG ก็คือคนเทรดอะคือเยอะมากคือก็อยากให้มองเป็น2ด้านแล้วกันคือ หลายคนน่ะอาจจะเข้ามากันอาจจะเข้ามาเพราะว่าเห็นว่ามันได้เงินง่ายแต่ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คือเราเห็นใน Social เนี่ยคือคิดว่าตรงเนี้ยมันสามารถที่จะหาเงินได้ง่ายแต่อยากให้ลองมองมุมกลับกันแล้วกันคือ การเทรดเนี่ยมันคือ Zero Sum Game แน่นอนว่ามันมีฝั่งที่คนเนี่ยได้แล้วก็มีฝั่งหนึ่งคือคนที่เสียต้องถามแค่นี้ว่าเราเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นยังไงถ้าเกิดว่าเราอยากเริ่มต้นที่จะได้เงินเนี่ยแน่นอนว่าควรที่จะเริ่มต้นจากลงทุนกับความรู้ก่อน คือผมแนะนำทุกคนเนี่ยอาจจะไปลงทุนกับพวกหนังสือหรืออาจจะไปดูคลิปตาม YouTube หรืออาจจะไวหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นตัวของคลาสเรียนแต่ว่าตัวของคลาสเรียนเนี่ยก็ต้องดูดีๆหน่อยเพราะเอาจริงมันมีหลายเจ้ามากนะครับ ก็อยากที่จะแนะนำกันก็คือเริ่มลงทุนกับความรู้ก่อนแล้วนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปสร้างเงินกับตลาดครับก็อยากให้ ลองศึกษาก่อนการลงทุนละกันคือเจ๊ก็ไม่อยากที่จะชวนเข้ามาเทรดเลยหรอกคืออยากที่จะเข้ามาศึกษาก่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นี่ก็ได้ฟังไปเนี่ยก็คือได้ประสบการณ์จากเจฟเนี่ย ได้ไปไม่มากก็ไม่น้อยเลยก็ครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามหน่อยกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปและคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจฟเนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ